สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Zweihander Zweihander เป็นดาบถือด้วย สอง มือขนาดใหญ่ บางเล่มมีใบหยักไว้เพื่อหากศัตรูคว้าใบดาบ ก็จะดึงดาบทำให้มือศัตรูได้แผลเหวอะหน่วยทหารที่ใช้ zweihander หลักๆ คือกองทหารรับจ้างเยอรมันในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ที่เรียกว่า landsknecht กองทหารนี้จะจัดทัพคล้ายทหารหอกสวิส มีทหารหลักเป็นทหารถือหอก ตามด้วยพลง้าว halberd หรืออาจใช้ดาบสองมือ zweihander sword จุดประสงค์หลักของง้าวกับดาบสองมือจะคล้ายๆกัน คือใช้เพื่อต่อกรกับพลหอก แต่เนื่องจาก zweihander sword มีคมตลอด จึงสามารถใช้ในการรบแบบตะลุมบอนได้ด้วย ข้อเสียมันก็มี เพราะด้วยน้ำหนักและความยาวที่ยาวมาก บางเล่มยาวถึง สอง เมตรกว่าก็มี ทำให้มันขาดความคล่องตัว ผู้ที่จะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงต้องแข็งแรงน่าดู zweihander ถูกนำมาใช้เป็นชื่อไอเทมหนึ่งในเกม Rov โดยไอเทมนี้มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีปกติ แต่ไอเทมนี้กลับเป็นการเพิ่มค่าความเสียหายเวท ซึ่งนั่นทำให้การหาตัวละครที่ใช้ไอเทมนี้ให้คุ้มนั้นยากมาก เพราะตัวละครที่ใช้ความเสียหายเวทมักใช้สกิลเป็นหลัก ความเร็วในการโจมตีปกติมักไม่สำคัญเลยกับตัวละครที่ใช้ความเสียหายเวท เพื่อนๆคิดว่า zweihander เหมาะกับตัวละครไหน ก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามากันได้ ข้อมูลอ้างอิงผมจะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับ